สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ ก็เลยมีเครื่องซักผ้ามาอีกเครื่องแล้วครับ เจ้าของเขาบอกว่า ไฟมัน ไฟมันลุกมันบุบอยู่ข้างล่างว่างั้นนะ ข้างใต้ ด้านหลังว่างั้น ก็เขาก็เลยไม่กล้าใช้เลย เขาก็เลยเอามา ยกมาให้ดูครับว่ามันมัน ไฟมัน นั่นยังไงเขาบอกกลัวไฟช็อตกลัวมันจะเสียหายมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรครับมันมันช็อตแบบไหนยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆนี่ ก็มันมาแบบนี้นะผมยังไม่ได้ทำไมเพราะจะถอดฝาหลังออกมาเฉยๆมันจะได้ไวขึ้นคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ น่าจะเป็นหนูนะเข้ามา เออแต่ ใช่หรือเปล่า ก็น่าจะใช่หนูนะอ่า วันนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเคลียร์ อ่า เอามาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรนะ เขาบอกว่าไฟมัน มันบอกเห็นไฟออกเลยว่างั้นอะ ไฟจริงหรือเปล่า น่าเหม็น เหม็นเลยเพื่อนนี่ นี่ครับเหม็นเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้นะใช้ไม่ได้แล้วคงต้องตัดต่อตรงนะอย่างเงี้ยนะเนี่ย เนี่ย มันช็อตอย่างเงี้ยคงต้องตัดต่อตรงแหละ เนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยมันมันมันไหม้มันละลายไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมเออเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันไหม้มันละลายไปหมดเลยเนี่ย ก็คงต้องตัดต่อตรงแล้วนะเนี่ย ตัดต่อตรงเอาครับเดี๋ยวก็น้ำก็กันอยู่เก็บในนี้เอา โอ้ไม่รู้นะมันเป็นยังไงโดนน้ำหรือเปล่าน้ำเข้าหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ เนี่ยถุงเนี่ยมันมันมันอยู่นอกนี่นะมันไม่ได้อยู่ในไม่ได้รัดไปไว้นะ คงจะน้ำเข้าหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ได้นะสาเหตุนะ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาตัดต่อครับจะได้ ทดสอบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาตัดต่อก่อน นี่ตัดต่อเลยก็ตัด ตัดเส้นไหนก็ต่อเส้นนั้นก่อนเอาเอาสีดำก่อน เอาตัดสีดำก่อนนะ นี่ตัดสีดำก่อน โอ้สกอตเทปเนี่ยออกไปเลยเนี่ย อ่าออกไปเลย เกะกะนี่ นี่ครับตัดสีดำก่อน ตัดสีดำแล้วต่อสีดำก่อน มันใช้ไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนี่ มัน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  <laughs> โอ้โห มันไหม้มันละลายไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าไปใช้ยังไงนะครับเพื่อนๆนะ นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็บอกว่าลูกบอกลูกสาวบอกว่างั้นนะ ลูกสาวบอกไฟแลบมา อ๋อไฟแลบก็ไฟแลบก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละ ถ้า ถ้าไม่รู้ไม่เป็นก็ ให้ช่างทำให้ถ้าทำได้ก็ตรวจสอบแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะแค่นี้แหละเพราะเครื่องไม่ได้เสีย เพราะเครื่องไม่ได้เสียนะ อันนี้เครื่องไม่ได้เสีย มันเป็นอย่างนี้ บางครั้งมันก็ ไอเป็น ข้างบนบางครั้งก็ไปข้างล่างโอ้โหมือดำปีเลย ตัดสายกลางสีแดงใช่ไหมใช่เออ มือดำเลยสายไฟไม่เป็นไรเดี๋ยว จับนี่ออก ไม่ใช้ละ มันก็ตรงสีใครสีมันไม่มีปัญหาหรอกเพื่อน บางคนก็บอกให้ซื้อไอ้ตัว connector มาต่อมาอะไรใหม่บอก โอ้มันมันไม่มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหรอก บางทีเจ้าของเขาก็ไม่ได้ มีอยากได้ไอ้หรูหราอะไรมากมาย เขาอยากได้แบบง่ายๆง่ายๆแล้วก็ รวดเร็ว แล้วก็ดีแค่นั้นแหละ ประหยัดไม่เปลืองเงินมากนะ ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายมาก เนี่ย มันก็แค่นี้ก็ไม่มีอะไรก็ไปเสียอะไรนักหนาเนี่ย นี่ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออุปกรณ์อะไรสักอย่างเลยแค่ตัด สายต่อแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรนะ แต่บางคนไม่ได้ต้องทำให้ดีว่างั้นนะ ทำให้ถูกต้องใช่ แต่ผมก็อย่างนี้แหละสไตล์ผม ง่ายๆทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆ ไม่ไม่มีลีลาไม่มีอะไรสามารถที่จะทำ ทำเองได้นะสามารถที่ทำเองได้โดยที่ไม่ต้อง พึ่งพาอาศัยใครเราเช็คแล้วตรวจเช็คได้นะว่ามันเป็นอะไรอ่ะก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรเนี่ย ต่อนี้เสร็จก็ ใช้แล้วใช้ได้แล้ว เนี่ยแค่นี้แหละ อันนี้ก็เก็บเนี่ยเก็บเข้ามาในนี้ เขา เนี่ยเขาเขาไม่เอาเขาไม่ได้พันนี่นะ เขาเอาถุงหุ้มสกอตเทปไว้เมื่อกี้นะคือน้ำมันก็เข้าอ่ะสิอย่างนั้นนะ น้ำอย่างนี้มันต้อง เนี่ยมันจะได้กันน้ำได้อย่างนั้นน้ำก็เข้า น้ำเข้าหรือเปล่าไม่รู้อย่างนั้นอ่ะ เนี่ยมันต้องพัน เนี่ยพันอย่างนี้นะเนี่ย แล้วก็พันขึ้นไป แค่นี้มันก็กันได้แล้วในในได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยน้ำถ้าไม่ซึมมากับสาย มันเข้าไม่ได้หรอก ถ้าน้ำกระเด็นมาธรรมดานี่มันเข้าไม่ได้หรอกถ้าน้ำไม่ซึมมากับสายนะ ดีนะที่ถุงไม่ละลายถุงหนามันเป็นถุงหนาด้วย โอ้ ไม่รู้ว่าใครไปทำมายังไงก็ไม่รู้นะ เขาเพิ่งจะมาให้ผมซ่อมในครั้งแรกเหมือนกันแหละ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนทดสอบแล้วก็ใหญ่ โอ้ย หลังหนูปล่อยเถอะลกบ้านเอาไว้นี่แหละ <laughs> มาโลกไม่สวย ไม่ใช่โลกสวยนะครับเพื่อนๆอ่า ครับเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็มาทดสอบกันก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะหมุนไหมนะอ่ามา เดี๋ยวเรามาประกอบเออ ประกอบแล้วมาทดสอบกันก่อนครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะ มันก็ไม่น่ามีปัญหานะแค่ไอ้ตัวนี้สายไหมสายขาดเฉยๆนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จเรามาทดสอบกันครับว่ามันจะ หมุนหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะหมุนนะไม่น่ามีปัญหานะ อ่าเมื่อเราต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาทดสอบกันครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะ ก็ถังปั่นแห้งไม่เป็นไรครับทดสอบแล้วนะอ่าเรามาถังซักอย่างเดียวนะ มาทดสอบถังซักกัน อ่านี่ครับหมุนแล้วทำงานแล้วนะ สายมันช็อตเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรครับนี่ นี่ อืม ก็ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับอ่าพร้อมใช้งานแล้วใช้งานได้แล้ว ไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆนะไม่ว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะ นี่ก็ใช้งานได้ละพร้อมใช้งานได้แล้วก็ เขาจะมาเอาละ เขาบอกตรงการด่วนว่าไง เครื่องซักผ้าไฟ แลบไฟลุกข้างหลัง ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับที่ไฟแลบไฟลุกก็คือว่าสายไฟมันไปช็อตกันครับ ก็ไม่รู้ว่ามันช็อตกันยังไงอะนะ มันก็เลยทำให้ตัวต่อไหม้เลยครับตัวต่อไหม้ละลายเลยทำให้ ขาทองเหลืองทองแดงไม่ไม่ชนกันนะ หรือยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลองนะเขาบอกว่ามันเหม็นไหม้เลยก็ไม่กล้าทดลอง ก็เลยถอดดูก็เห็นสายไฟมัน ช็อตมันขาดอยู่ก็เลยต่อต่อเสร็จก็เอามาทดสอบก็ใช้ได้แล้วครับนะ ก็เป็นแนวทางก็เพื่อนๆนะบางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็แค่นี้แหละ มันจะเป็นขึ้นมานะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ